สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูมื้อนี้มีอะไรบ้าง ติดตามนะครับผม
เมนูวิถีชาวนามื้อนี้ ต้มปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ว่าเข็งน้อย พี่น้องเขาเจ้ามาส่ง นาของบ่มีปลา น้ำหัวตะมา กินกับหยัง รอชมนะครับ
ไก่งวงเฮือนข่อยฮ้องออกโทรภาพหลายมื้อแล้ว แสดงว่ามันอยากโชว์
ไปไหม เข้าไป กินผัก กินหญ้าไหม
หาหัวไชไคไปใส่ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาเข็งน้อย หัวไชไคก็อยู่นี่แหละ ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่แหละ ข้างกำแพงเฮือนนี่แหละ ไม่ต้องซื้ออะไรสักอย่าง ไม่ต้องลงทุน
เก็บผักอีตู่ไปใส่หมกใส่ปลาบาดนี้ เอ้ย หมกไข่ปลา มันหมกใส่ปลา ไข่ปลาขาว ปลาเขื่อนลำปาว ต้นละเล็กต้นละน้อย ให้มันป่งใหม่นะครับ พุ้น ไก่งวงเฮือนข่อย มีตัวใหญ่ ลาบแซ่บพร้อม ไก่เฮือนนี่ นัวคักที่สุดในโลก
นี่คือเครื่องเทศ
ตำเครื่องเทศ ตำเครื่องเทศ ใส่หมกไข่ปลานะครับ ทีแรกก็ตำบักพริกซะก่อน พริกแห้ง ให้มันแหลก เมื่อพริกแหลกแล้ว เอาตะไคร้มาใส่นะครับ ตะไคร้ซอย เรียบร้อยแล้ว ตำให้มันแหลกไป ตะไคร้แหลกแล้วบัดนี้ก็หอมแดงนะครับ นี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่หอมแดงเนี่ยมาตำละเอียดนะครับ ตำพอโคโลคิเล ให้มันหอม มันหวานซื่อ
ตำเครื่องเทศแหลกซุอย่างแล้ว ก็ตักใส่ไข่ปลานะครับ ตักใส่ไข่ปลาแล้ว เอาไปปรุงนะครับ บักพริก เอ้ย บักพริกใส่แล้ว น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดกนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เตรียมขึ้นค้าง ให้มันสุก ถ่ากินครับ ต้องใส่น้ำนะครับ เปิดน้ำใส่ มันจั่งสิสุก มันสิบ่ไหม้หม้อซะก่อน ต้องใส่น้ำมัน ถ้าบ่สุกแล้วสิไหม้หม้อ เติมน้ำ ปรุง ใส่เครื่องปรุงครบแล้วบัดนี้ ก็เอาใบผักหอมใส่นะครับ หอมด้วยใบผักอีตู่บ้านเฮานี่ล่ะ ใส่มันหอม ลดกลิ่นคาวนะครับ ใส่แล้วก็ถ่าให้มันสุกมา นี่คือสุกแล้วนะครับนี่ มันสิพองขึ้นเต็มหม้อพอดีครับ พอดีถ่าตักไปวัด ให้แม่ตักไปวัด ถ้วยบักอย่างใหญ่ ครึ่งหม้อไปเลย
นี่ ระหว่างรอ
แก้ตัวคาวถ่านะครับ ตัวคาวเราก็แจ่มด้วยหมกไข่ปลา ถ่าผักกะแยงอยู่ น้ากำลังเอามา เอามาจากท่ง มาปลูกไว้ แม่ข้อยกำลังยำบักหุ่ง ถ่าตำเผ็ดๆ กินกับต้มปลาเข็งน้อย กับหมกไข่ปลานะครับ แซ่บมาก นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ต้มปลาเข็งน้อยนะครับ ใบมะขามอ่อน หัวฉิงไค ค้างหม้อแล้ว ทีแรกก็ใส่เกียนะครับพี่น้อง ใส่เกียแล้วก็ตามด้วยหัวฉิงไคนะครับผม ใส่มันหอมกรุบทีบไป แล้วก็บักพริกนะครับ ดับคาวอีกอย่างหนึ่ง
ส้มย้อนใบขาม นี่ ใส่ใบขามอ่อน คักปานหยังละบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย
เมื่อหม้อฮ้อนก็ปรุงรสได้เลยครับ ยามเอาปลาใส่มันสินัวลงไป ผงชูรส น้ำปลา หยอดลงไปเลย มันจั่งได้เข้าซี้นปลา ปรุงน้ำแล้วบาดนี้ เดือดคักๆ บาดนี้ เอาปลาใส่นะครับบาดนี้ สดๆ
ว้าว ว้าว ผักกะแยงก็เก็บมาแต่นานะครับ หม่องปลูกไว้พุ้น ออกดอกสีม่วง งามมาก ถ้าใส่ต้มปลา ต้มปลาเข็งน้อย ล้างเรียบร้อย หอมกรุบ
ซิมเบิ่งรสชาติกลมกล่อมได้ตามที่ต้องการ ส้มห่วยๆ เผ็ดๆ จักหน่อย เด็ดๆ แล้ว ก็ผักกะแยงที่เตรียมไว้นะครับ เอามาใส่ลง มันก็สิป่งนะครับ เตรียมถ่าตักกินบาดนี้
กินยาก
นี่คือหน้าตาอาหารนะครับผม ตำบักหุ่ง ต้มปลาเข็งน้อย หอมๆ ฮ้อนๆ หมกไข่ปลา แซ่บมาก แล้วก็กินตั๊วบาดนี้พี่น้อง กินกับแม่ข้อยนี่ล่ะ คุยตำบักหุ่งนี่ กับในบักเกษตร คำใหญ่ๆ ซดต้มปลาเข็งน้อยฮ้อนๆ ส้มๆ บาดนี้ เอ้ย เข้ากันคัก แซ่บหลาย ดูจากสีหน้า แล้วก็ตามด้วยซดหมกไข่ปลา คักๆ ปลาเข็งน้อยนี่ ซดคำละโตสองโตเลยพี่น้อง โอ้ย จะแม่นมันคัก แซ่บหลาย อีสานบ้านนาเฮานี่ สวรรค์บ้านนาอีหลี มันคัก แซ่บคัก ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม